สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VlogPP125 นะครับ ผมจ๊อบนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้อัพมาราวๆเท่าไหร่หลายเดือนแล้วเนาะ ก็ นี่ครับ วันนี้ออกมาอยู่ข้างนอกก็เลย <laughs> อัพไอ้นี่ซะหน่อย อัพแก้ขัดไปก่อนนะฮะ ว่าจะอัพแหละ แต่ก็อยู่ข้างนอกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอัพยังไงดี ก็อยู่ข้างนอกด้วยแหละ ก็เลย ครับ ก็ใช้ กล้องมือถือนะครับ ในการถ่ายวิดีโอ ก็คงไม่มีเพลงเปิดเพลงปิดเนาะอย่างนี้ ช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเนาะอย่างเช่น เรื่องที่สหรัฐประกาศใช้ กฎหมายนะครับ ที่ให้เกย์ พวกเกย์เลสเบี้ยน หรือว่าพวกรักร่วมเพศนะฮะแต่งงานกันได้อย่าง เสรีจะว่าแต่งงานอย่างเสรีก็ไม่เชิงเขาเรียกอะไรจดทะเบียนกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับที่ เป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศสหรัฐเนี่ยเข้าใกล้สู่การเป็น free country ตามคำจำกัดความของเขามากขึ้นนะฮะ ก็ โอเคเลยแหละ อย่างน้อยก็เป็นการแสดงให้เห็นว่ามันมีความเป็น equality ใน เรื่องของเพศสภาพมากขึ้นนะครับ ในโลกใบนี้ ก็ดีก็ตามพวกประเทศทางยุโรปไปนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีณจุดๆนั้นบ้าง ในวันที่พวก เพศทางเลือกนะครับเขาสามารถจดทะเบียนกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถึงว่าแม้ว่าตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยจะมีการแต่งงานของคนที่เป็นเพศทางเลือกนะครับ แต่ว่าคนพวกนี้เขายังไม่สามารถจดทะเบียนกันได้อย่างถูกต้องนะฮะแต่ว่าแต่งงานกันได้แล้วคนไทยเรามันแม่ง เขาเรียกอะไรล่ะค่อนข้างจะเปิดกว้างในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นพื้นเพครอบครัวเป็นคนที่ยอมรับได้กับเรื่องพวกนี้นะแต่บางคนยอมรับไม่ได้ก็เป็น homophobia ไปเลย ก็แย่ก็ไม่รู้จักเปิดใจให้ยอมรับความแตกต่างของสังคมของวัฒนธรรมของการชื่นชอบส่วนบุคคลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หวังว่าสักวันหนึ่งเมืองไทยจะมีจุดๆนั้นบ้างแล้วกัน แต่การที่มีจุดๆนั้นได้เนี่ย เราต้องมี เสถียรภาพในการเมืองการปกครองก่อนก็อย่างที่เห็นฮะช่างมันเถอะไม่พูดแล้วกันเสียงคุกชิบหายเลยโอเคงั้นก็อันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะไม่รู้จะใช้เวลาอัปโหลดนานแค่ไหนไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับกับผมจ๊อบนะฮะก็ จะอัพเรื่อยๆแหละ นะ โอเคแล้วก็ วันอังคารนะก็เป็น อย่าลืมดูมะนาว เม่นแล้วก็เกมนะฮะก็ไล่กันวันอังคารพฤหัสเสาร์นะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ